มาสวัสดีครับ ก็ ขอต้อนรับนะสู่ช่องFatAloneTh นะ Gaming TH นะ วันนี้ก็จะมาในรูปแบบวิดีโอนะ วิดีโอที่พยายามตัด จริงๆจังๆแล้วกัน ก็ มาเสนอนะมารีวิว PlayStation 5 มารีวิวนะก็ ทีนี้ มาเริ่มกันเลยนะว่าประสบการณ์ใน การเล่น1เดือนเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ ประมาณ1เดือนโดยประมาณนะเดือนกว่าๆ ทีนี้มันจะ ทำให้เราเห็นว่า ไอ้ตัวที่ เรา ใช้เนี่ย มีอะไรบ้างนะ ก็ ตัวที่ใช้ผมใช้จะเป็นตัว เป็นอ่านเป็นแผ่นนะแผ่นตั้งเป็นตับอย่างนี้ดิจิตอลมั้ง แล้วก็ เราก็จะ สนใจแหละตอนแรกเมื่อก่อนเราก็เล่น Play 1 Play 2แหละ ไอ้ ที่เขาเรียก Play 1 Play 2นะแล้วก็ มาเล่นกระโดด Play 3นะ Play 3เนี่ยเล่นนิดนึงแล้วก็กระโดดมาเล่น Play 4 Play 4แล้วก็ยาวเลยมี Play 4เป็นของตัวเองแล้วก็ จัด Play 5นะเป็นตัวนี้ก็เป็น บอร์ดล่าสุด ถ้า เดี๋ยวผมจะใส่รูปบอร์ดให้ดู ไอเห็นก็ว่าบอร์ดนี้มันจะ ระบายอากาศได้ดีที่สุดนะ เท่าที่ผมเข้าใจนะ แล้วก็ ใช้มาผมก็ใช้ ไม่มีนะไอ้ทีวีอย่างดีอะไรเงี้ย ผมก็ใช้แค่2อย่างคือทีวีHD Full HD ธรรมดา แล้วก็ มอนิเตอร์จอมอนิเตอร์ผมก็เป็น Full HD ธรรมดา ทีนี้ คนที่มีแผ่นเยอะกว่าผมนี่ก็ต้องซื้อแผ่นแน่นอน แล้วทำไมผมไม่ซื้อแผ่น ไม่ใช่ แล้วทำไมผมไม่ซื้อดิจิตอล เพราะว่า ไอ้ มันก็ เทคโนโลยีเนาะมันก็จะเปลี่ยน เวลาไป ในอนาคตแหละ แต่ว่าตอนนี้ผมถนัดใช้แผ่นนะ จริงๆมีแผ่นหนัง แผ่นหนังก็มี3แผ่นถ้วน ไม่รู้ว่าจะเรียกดูได้หรือเปล่า ในอนาคตถ้ามีเงินเยอะอาจจะตามซื้อ แผ่น ที่เหลือนะแล้วก็มี ตอนนี้ P5 นะ3แผ่น เดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งกำลังมาตอนนี้ในนี้มี2แผ่น แล้วก็ อนาคตก็อาจจะมีขยับขยายนะ ที่มีไม่ใช่อะไรเผื่อให้เพื่อนยืมพูดเหมือนเพื่อนเยอะเลยกู นะ ก็ประมาณนี้ จริงๆอุปกรณ์สำคัญมันก็มีนะคุณ ไอสายที่แถมมามันจะสั้นใช่ไหม เนี่ยผมได้ สายถัก สายยาวนะ ของฮอรินะ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะ ไอฮอริที่ได้ลิขสิทธิ์แท้จาก P5 เลยนะ ผมก็ เกี่ยวไว้ตรงนี้สายยาวนะประมาณ3เมตร เผื่อไว้เสียบจอยนะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้อุปกรณ์เสริมอีกอันก็ เนี่ยมาตอนแรกนะ ถ้าได้เครื่องมาแนะนำเลยซื้อตัวนี้3เมตรนะ เดี๋ยวอุปกรณ์ ค่อยแนะนำในคลิปถัดไปนะ แล้วก็ ตัวนี้ โคเซอร์โคอะไรก็ตาม ที่คุณอ่านออกนะ ก็1เท สำหรับผมก็พอดีแล้วจะได้ไม่ต้องดอง Game เยอะนะ ราคาก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท แต่ ผ่อนได้ก็แนะนำให้ผ่อนนะ ซื้อจากร้าน .life นะ มีหลายสาขานะก็ไปหาดูได้นะ ก็ ประมาณนี้นะสำหรับ ถ้าคนที่ ซื้อใหม่ๆแล้วก็ อย่างไรก็ดีก็ อุปกรณ์สำคัญจริงๆมันก็ประมาณนี้ผมก็เคยมีไอ้ตัวเนี้ยอย่าไปซื้อ เล่นเปลืองนิ้วเปล่าๆนะ คุณใช้จอยปกตินะดีแล้ว ผมก็ ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ แล้วก็มี ซิลิโคนจอย เพราะปกติจอยมันจะบุ๋มลงไปใช่ไหม แต่ตัวนี้มันจะ เป็น นูนขึ้นมานิดนึง แล้วก็จอย PS4 ยังมีนะ มันก็ตามที่รีวิวในช่องนะ ประมาณนี้ ของที่ผมได้เนี่ยคือเป็นบอร์ด CFI 218A01 นะ เป็นบอร์ดล่าสุดนะ เท่าที่ผมจำได้นะ เพราะว่า ผมไปดูตอนที่ลง รายละเอียดนะ ว่า มันมีบอร์ดตัวนี้อยู่ แล้วก็เนี่ยเท่าที่ดูก็จะใส่ยากกว่าเดิมหน่อยนะ เพราะว่ามันจะมีแผ่นเหล็กระบายความร้อน นะ ทำให้ไม่มีหลุมที่จะวางแหวนนะ ถ้าดูก็ จะประมาณนี้ที่เห็นเนี่ยมันจะ ใส่ยากนะ ส่วนตัวผมนี่ ที่มาเล่น Ps5 นี่เพราะ2เกมนี้ล้วนๆเลยนะ ไอตัวนี้มันดึงมานะ Horizon Zero Dawn นะแล้วก็ภาคต่อก็ต้องเป็น Forbidden West นะ ใครที่เห็นก็รู้อยู่แล้วว่าผมชอบแค่ไหนนะ ยังไม่ได้ทำสักทีเลย เล่นเกมจบไปนานแล้วเป็นรีวิวหนังสือนะ ตัวนี้ก็จะมาให้ดูกันอีกทีนะ ข้อมูลครบถ้วนนะ ยกเว้นภาค DLC นะมันไม่มี นี่ เดี๋ยว ถ้าว่างก็ทำให้ดูนะ ก็ หนาใช้ได้ เป็น Official หนังสือนะ ส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะ ใครที่ติดตามอยู่นะก็ ฝากติดตามกันต่อๆไปนะใครที่มาดูใหม่ก็ ขอบคุณมากครับนะ ส่วนผมก็ไม่มีอะไรแล้วประสบการณ์การเล่น ต่างแน่นอนถ้าให้เทียบนะปิดท้ายคลิปเลย ต่างแน่นอนเพราะว่า มันเดินไปที่หญ้ามันก็สั่น มัน มีเสียงแทรกตลอดนะถ้าคุณเล่นกับลำโพง แต่ถ้าคุณ เล่นแบบใส่หูฟังอย่างเงี้ย ก็มันจะมี ความรู้สึกอะ ประสบการณ์ใหม่ๆตลอดนะ แต่คุณต้องเล่นเกม ที่รองรับด้วยนะ Triple A หรือไม่ก็เกมที่แถมมาจากเครื่อง ดีมากตัวนั้น ไอ้ที่เป็น robot โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ใครที่ดูกันเป็นประจำ หรือว่าชอบคลิปนี้นะ แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะสำหรับคนที่เพิ่งมานะ ผมเป็นช่องน้องใหม่ น้องใหม่ตลอดนะ <laughs> จนกว่า ซับจะขึ้นเป็นพันนะ ก็ขอบคุณมากครับ